ในตอนนี้ สถานะของฉันคืออะไรในตอนนี้ ฉันยังสำคัญใช่ไหม แต่พอใครถาม ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เธอตอบเขา ฉันเป็นแค่พี่น้องกันคนที่ทำให้เธอยิ้มคนที่ทำให้สุขสันต์คนที่ทำให้เธอผูกพัน คนที่ทำให้ประทับใจอยู่ทุกครั้งทุกครั้ง คนที่ทำให้เธอหลงและเป็นคนคอยไปรับไปส่งอยู่ทุกวันอยากจะให้โอกาสเธอบอกกับเขาอีกสักครั้ง แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนดีรู้ไหมมันไม่น่ารัก แค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้ อยากจะถามให้ชัดๆพี่น้องภาษาอะไรถึงทำได้ลง